และนี่คือ
ซี ยู Game On
On
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็เข้าสู่วันที่ สาม ของการแข่งขันแล้ว แต่นอกจากจะเป็นวันที่ สาม เนี่ยเพชรสายรู้หรือเปล่าว่าเสาร์ที่ สอง ของเดือนมกราคมเนี่ยเป็นวันอะไร
ไม่รู้เลยค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกวันอะไรนะ วันเด็กนั่นเองค่ะ
ตั้งแต่เช้าเนี่ยเราอยู่กันที่สนามกีฬาโอเรียนเทลลิ่งค่ะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากรู้ว่า Orienteering เนี่ยคือกีฬาอะไรงั้นเราก็
ไปเราชมกันเลย
ไปดูกันเลย
มันจะเป็นแบบวิ่งแผนที่อะค่ะพูดง่ายๆก็คือเขาจะให้แผนที่เรามาแล้วเราก็จะแบบจะมี จุดใช่ค่ะให้เราไปแบบ
Checkpoint
checkpoint ตามจุดก็คือใครไวที่สุดก็คนนั้นชนะค่ะ
ฝากติดตามพวกเรานักกีฬา orienteering ด้วยนะคะ อาจจะมาเชียร์ระหว่างวิ่งไม่ได้ แต่ว่ามาเป็นกำลังใจให้ก่อนปล่อยตัวได้ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำใจนักกีฬาเนาะ เห็นนักกีฬาที่กำลังแข่งกันอยู่ แต่ทีมกองเชียร์สองอันก็นั่งกอดคอกัน มันมันดีมากเลย แต่วันเนี้ยแต่วันเนี้ยจะมามอบเหรียญทองว่ายน้ำจ้า ฝากจุฬาไว้ในอ้อมใจ ไม่คิดอะไรอ่ะจะเป็นเจ้าเหรียญทอง
ก็ได้ข่าวว่าวันนี้นะคะ เป็นการแข่งขันว่ายน้ำวันแรก แล้วก็รายการแรกที่น้องต้นน้ำลงเนี่ยก็ได้ข่าวว่าทำลายสถิติด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับ เพราะว่าปีที่แล้วเป็นครั้งแรกของผมก็ผมขาดอีกเสี้ยววิที่ไม่ทำลายครับ แต่พอมาปีนี้ก็แก้ตัวก็ทำลายได้วิกว่าก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำลายสถิติในนามจุฬา
เชิญชวนทีมจุฬามาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจหน่อยค่ะ
ก็ฝากทุกคนทั้งเพื่อนพี่น้องทั้งครูทั้งศิษย์เก่าครับมาเชียร์กีฬาว่ายน้ำกันเยอะๆนะครับ
มาเชียร์กันเยอะๆนะคะ
ไม่เอากันเลย
เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันในวันที่ สาม ของธรรมศาสตร์เกม สองพันยี่สิบห้า นะคะ ผลการแข่งขันของเราเป็นไงบ้างพี่ใส
เรียกได้ว่าได้กันมาอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ
ได้เหรียญอะไรคะพี่ใสเป็นกอบเป็นกำเนี่ย
นี
นี่ เอ้ย อันนี้มาเหรียญทองที่เราเอามาแจกน้องๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเด็ก
แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ เราก็ได้เหรียญมาจริงๆ ที่ไม่ใช่เหรียญช็อกโกแลตแบบนี้ เช่น กีฬา ดาบสากล เทควันโด แล้วก็ว่ายน้ำค่ะ
แข่งขันกันอย่างเข้มข้นขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็แรงเชียร์ให้กับทีมจุฬาของเราด้วยนะคะ แล้วพบกับพวกเราใหม่ในรายการ See you Game On บ๊ายบาย เอาไหมเอาไหมเอาไหมถ้ามาเชียร์เดี๋ยวให้เลย